เอากราบแม่สักคนกราบลง กราบสามเราก็ได้พระผู้นั่งอยู่นำอยู่ดอก กราบผ้าโลดนะเอา จังคันขึ้น เอาตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมทั้งหลายเหล่าใด
กรรมทั้งหลายเหล่าใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้เป็นลูกเป็นหลาน
ผู้เป็นลูกเป็นหลาน
สายบุญสายธรรม
สายบุญสายธรรม
ได้มาพร้อมกัน
ได้มาพร้อมกัน
ทำวัดสวดมนต์
ทำวัดสวดมนต์
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
แก่คุณแม่หาวงแก้ว
แก่คุณแม่หาวงแก้ว
หากลูกหากหลาน
หากลูกหากหลาน
ได้สลังพังผ้า
ได้สลังพลั้งพลาด
สบประมาท
สบประมาท
ด้วยอันใดก็ตาม
ด้วยอันใดก็ตาม
ขอให้คุณแม่
ขอให้คุณแม่
จงอดโทษ
จงอดโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
แก่ลูกแก่หลาน
แก่ลูกแก่หลาน
อย่าได้เป็นบาป
อย่าได้เป็นบาป
อย่าได้เป็นเวร
อย่าได้เป็นเวร
อย่าได้เป็นภัย
อย่าได้เป็นภัย
บุญกุศลอันใด
บุญกุศลอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ร่วมกันสร้าง
ได้ร่วมกันสร้าง
ด้วยการให้ทาน
ด้วยการให้ทาน
รักษาศีล
รักษาศีล
เจริญภาวนา
เจริญภาวนา
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
พระคุณแม่
พระคุณแม่
ให้มีอายุมั่นขวัญยืน
ให้มีอายุมั่นขวัญยืน
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ของลูกของหลาน
ของลูกของหลาน
ตลอดกาลและนาน
ตลอดกาลและนาน
และบุญกุศลอันใด
และบุญกุศลอันใด
ที่โยมแม่
ที่โยมแม่
ได้สั่งสมมา
ได้สั่งสมมา
ขอบารมีทั้งหลาย
ขอบารมีทั้งหลาย
ขจัดปัดเป่า
ขจัดปัดเป่า
ทุกเข็ญเวรภัย
ทุกเข็ญเวรภัย
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
ในหน้าที่
ในหน้าที่
การงาน
การงาน
การเงิน
การเงิน
ชีวิตครอบครัว
ชีวิตครอบครัว
มีความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลและนานเทอ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ยกกันได้นะ
สาธุ สาธุ
เอาเว้าหยังอยู่บ่
เอาไม้ไหมเอาไม้แม่ใหญ่เว้าแหน่
ฮะ นั่นไว้ให้พรลูกเต้าเด้ล่ะ
ให้อยู่ดีมีแรงความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนสู่ผู้สู่คนให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของแม่ แต่มื้อนี้ต่อไปให้เป็นลูกเป็นเต้าเป็นหลานได้
จะผู้ใดเป็นหลวงพ่อหลวงใส่ผู้ใดเราได้หวานเนี่ยเอา เอาพอ เออ เอาสาธุเอา เพราะว่าเราหากินบ่ได้แล้วได้เราว่าต้องเป็นหลวงพ่อให้คอยได้เราว่า เออ เอา4 เมษาทุกปี มาทำบุญให้ยาย โยมแม่ ปีนี้84ย่าง85ปี ก็ถือว่ามีอายุการที่ อยู่กับลูกกับหลานมาพอสมควร ก็อยากจะฝากให้เราทั้งหลายเป็นข้อคิดว่า ทุกคนเกิดมามีแม่คนเดียวมีพ่อคนเดียว เราจะไปหาพ่อหาแม่ที่ไหนอีกก็ไม่มี เพราะท่านให้มาคนเดียวพ่อบังเกิดเกล้าแม่บังเกิดเกล้า ถ้าท่านตายเสียจากเราไป โอกาสที่เราจะ มาตอบบุญแทนคุณมันก็ยาก เพราะฉะนั้นในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ มีโอกาสทำให้เราทำ มีโอกาสตอบบุญแทนคุณให้เราตอบ พ่อแม่ให้ก้อนเลือดก้อนเนื้อตั้งแต่อยู่ในครรภ์ก็ลำบาก กว่าจะคลอดลูกออกมาก็ลำบาก เมื่อคลอดออกมาแล้วก็จะ เลี้ยงดูให้เจริญเติบโตมานี่ ก็ลำบาก เมื่อเลี้ยงโตมาแล้วการที่จะให้ลูกตั้งอยู่ในศีลในธรรม ให้ลูกได้มีวิชาความรู้ ให้ลูกได้ตั้งอยู่ในความเป็น สัมมาทิฏฐิให้ลูกมีครอบครัวที่ดี เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กเป็นเรื่องยาก แม่นี่มีบุญจริงๆถึงจะเลี้ยงลูกให้มีศีลมีธรรม ถึงจะเลี้ยงลูกให้มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ ถึงจะเลี้ยงลูกให้มีความสุขได้ แม้จะไม่ร่ำรวยล้นฟ้าเหนือแผ่นดินก็ตาม แม่ไม่มีแม่คนใดที่สอนให้ลูก ได้รับข้อเข็ญเป็นภัย แม่ทุกคนอยากให้ลูกตัวเองมีความสุขทั้งหมด เพราะฉะนั้นแม่เพียรสอนเราตั้งแต่เล็กจนโต เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กจนโตยากเท่าไหร่แม่ก็เลี้ยงลำบากเท่าไหร่พ่อก็หา ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก เมื่อเราเจริญเติบโตมาแล้วนี่หลวงพ่อจึงคิดว่าเมื่อท่านยังอยู่กับเรานี่ มีอะไรทำได้ให้เราทำดูแลท่านเท่าที่เราจะดูแลได้ใช้หนี้ท่านเท่าที่เราจะใช้ได้ มีโอกาสปฏิบัติก็พาปฏิบัติพาทำ หลวงพ่อดีใจที่หลวงพ่อได้พาทำตั้งแต่ไหนแต่ไรมาหลวงพ่อจะพูดกับน้องกับพี่เป็นประจำว่า ถ้าแม่จะไปปฏิบัติที่ไหนให้แม่ไป เราจะเลี้ยงแต่กายแม่เพราะกายนี้เขาไม่นานเขาจะเอาคืนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยงใจแม่ด้วย ให้แม่ได้ประพฤติปฏิบัติด้วยแม้แต่ตัวเราเองผู้เป็นลูกเป็นเต้า ก็พากันทำหลวงพ่อก็พยายามทำดึงพี่ดึงน้อง ดึงแม่เข้าสู่วัดวาอารามพาแม่ไปเดินธุดงค์ ไม่ได้ไปแต่กับหลวงพ่อนะแม่จะไปกับสายบุญสายธรรมตลอดไปกับหลวงตาวัดเก่านี่ ท่านก็ไปหลายแห่งหลายที่พ่อ แม้แต่ประเทศอินเดียหลวงพ่อก็จ้างเครื่องบินเสียค่าเครื่องบินให้แม่ไปหลวงพ่อไม่ได้ไปด้วยนะไปกับอาจารย์ แก้ว ให้แม่อยากไปไหว้ สังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดียหลวงพ่อก็จ่ายค่าเครื่องบินให้เงินแม่ไป ให้ท่านได้ไปทำบุญ แล้วไปเดินธุดงค์หลวงพ่อก็พาไปเดินที่ประเทศลาว ภูหินด่างภูหินด่างมันเป็นชั้นชั้นละประมาณ10 เมตร8 เมตร10 เมตรเนี่ย ขนาดคนหนุ่มคนแน่นเนี่ยปีนขึ้นยังลำบาก พระลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ที่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด ที่มาเกี่ยวกับท่านพระอาจารย์พระครูโกวิทอาจารย์มหา เอาเสื้อขึ้นไปผูก ต้นไม้ หย่อนลงมาให้ยายปีนขึ้นทีละคนละคน ทุกคนนี่ลุ้นยายหา ตอนไปนั้น80 ปี81 ปี81 ปีปีนหน้าผา คิดดูว่ามันจะลำบากไหมมันไม่ใช่หน้าต่ำประมาณ8 เมตร10 เมตรแต่ละที่ พวกโยมพวกพระพวกเป็นลูกศิษย์ก็ลุ้นให้ยายปีนขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น ปีนขึ้นได้ มันไม่ใช่พักเดียวนะเป็น8 พัก10 พักขึ้นไปในภูหินด่าง ไป ที่สมเด็จลุนอยู่ ให้แล้วกลับมา จะเข้าประเทศไทยเหลืออีก2 กิโล หลงทางพัดเข้าไปลงหน้าผาด้านประเทศลาวทหารลาวเขาก็จับไป ทั้งยายทั้งแม่ทั้งอะไร ทั้งพระทั้งลูกพระลูกเณร จับไปด้วยกัน เขามาส่งที่ค่ายทหาร แล้วก็มาส่งที่ ด่าน ตรวจข้ามแดนที่ช่องเม็ก แต่ก็เป็นยังบุญที่เขาปล่อยเรากลับมา ก็ทำทุกอย่างให้แม่ได้ปฏิบัติได้ทำ แล้วก็มาช่วงหลังนี่แม่ ปีที่แม่เดินไม่ได้แม่ป่วย หลวงพ่อก็ได้พูดกับลูกศิษย์บอกอาจารย์ครูโควิดอาจารย์ประจักษ์ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยว่าปีนี้ขอเดินธุดงค์ให้แม่ ไปเดิน10 วันตอนนั้นแม่ป่วย เลยตั้งใจว่าเดินธุดงค์เนี่ยขอให้แม่หายป่วยให้แม่เดินได้ พอกลับจากเดินธุดงค์มาก็มีคนมาบอกว่ามีหมออยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด รักษาโรคขา ก็เลยให้ลูกน้องพวกน้องเนี่ยพาแม่ไป ก็ปรากฏว่าถูกหมอถูกที่ เป็นบุญของแม่ด้วยเป็นบุญของลูกด้วย บุญของพวกเราทั้งหลายด้วยสายบุญสายธรรมก็มาเยี่ยม แกก็หายเดินได้ไปได้มาได้ทุกวันนี้ก็เพราะบุญ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสมีเวลาอยากจะฝากพี่น้องทั้งหลายผู้เป็นลูกทุกคน แม่เนี่ยเราหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะ แม้จะมีแม่บุญธรรมแม่บุญธรรม9 คน 10 คน เราก็หาซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นช่วงท่านมีชีวิตอยู่ พยายามทำหลวงพ่อจะทำมาทุกปีทุกปีมาช่วงโควิดนี่ไม่ได้ทำแต่ก็มารดน้ำแม่มอบ จตุปัจจัยให้เท่าที่เรามี ลูกทุกคนก็เหมือนกันอยากจะฝากไว้ มีน้อยมีมากไม่เป็นไร เงิน5 บาท 10 บาทใส่มือให้แม่เนี่ยมันมีค่ามากที่สุด ของกินเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆเอาให้แม่ลองพากันทำ ตั้งจิตตั้งใจทำให้แม่ เราจะเจริญรุ่งเรืองนะไม่ได้ลำบากไม่ได้ตกต่ำถ้าคนไหนทำกับแม่ ดูแลแม่แม้จะไม่มากไม่มายแต่พยายามใช้หนี้ให้มันหมด ทำดีกับแม่ทำดีกับ พ่อทำดีกับผู้มีพระคุณไม่มีวันตกต่ำ เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อก็เลยปรารภ นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาสวดมนต์ แล้วก็บังสุกุลหาโยมพ่อทำมาทุกปีทุกปี บางปีก็ทำมากบางปีก็ทำน้อย น้อยๆมากๆไม่เป็นไรช่วงท่านมีชีวิตอยู่ให้ท่านทำเอาเอง ส่วนถ้าท่านจากโลกนี้ไปแล้วเราก็ค่อยทำอุทิศให้ท่าน อยากจะฝากพวกเราทั้งหลายทุกรูปทุกนาม กายนี้พ่อให้มาดีแม่ให้มาดีอย่าเอาไปใช้ในสิ่งที่มันผิด พยายามใช้ในสิ่งที่มันถูก เพราะมันไม่เหมือนเนื้อปูเนื้อปลาเนื้อเป็ดเนื้อไก่ เนื้อคนเนี่ยมันขายไม่ได้ มันปิ้งกินไม่ได้มันต้มกินไม่ได้ แต่มันมีคุณค่ากว่าสัตว์ กว่าเป็ดกว่าไก่ก็คือมันสามารถสร้างคุณงามความดีได้ ก็ให้เราพยายามทำ อย่ารอวันอย่ารอเวลาไม่มีใครทำให้เรา ทำให้ตัวเองแล้วก็ทำให้พ่อทำให้แม่สร้างคุณงามความดีไม่รู้ว่าความตายมันจะมาถึงวันไหน อย่าพากันประมาทในชีวิต ช่วงพ่อแม่มีอยู่เราก็ช่วยกันทำให้พ่อให้แม่แล้วก็ทำให้ตัวเองด้วย ตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรม ถ้าเราตั้งอยู่ในจุดนี้แล้วเราก็จะพบแต่ความสุขความเจริญวันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนา ขอบคุณสายบุญบารมีธรรมของเราทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมกัน ตลอดถึงคุณแม่แม่ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนของแม่ของยาย ที่เสียสละเวลามาร่วมบุญร่วมกุศลลูกๆทุกคนแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ รวมถึงคุณแม่ชีทุกฝ่ายทุกท่านทุกคนด้วยเด้อ ขออ้างอิงเอาคุณงามความดีบารมีทั้งหมดทั้งมวล ดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลาย มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปแล้วได้ชอบประกอบแล้วได้ทำ ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จด้วยกันจงทุกรูปทุกนามคือ
ประเทศ